พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างนี้ เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง กวลิงการาหารที่หยาบหรือละเอียด สอง ผัสสาหาร สาม มโนสัญเจตนาหาร สี่ วิญญาณาหาร อาหารสี่อย่างนี้ เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ถ้าราคะ ความกำหนัด นันทิ ความเพลิดเพลิน ตัณหา ความทะยานอยาก มีอยู่ในกวลิงการาหาร วิญญาณจะตั้งอยู่งอกงามในกวลิงการาหารนั้น ที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใดมีนามรูปหยั่งลง ที่นั้นย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้นย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมมีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใดมีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้นมีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในมโนสัญเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในวิญญาณาหาร วิญญาณจะตั้งอยู่งอกงาม ในวิญญาณาหารนั้น ที่ใดมีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใดมีนามรูปหยั่งลง ที่นั้นย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมมีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใดมีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้นมีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น เปรียบเหมือนเมื่อมีน้ำยอม ครั่ง ขมิ้น สีเขียว หรือสีแดงอ่อน ช่างยอมหรือจิตรกร พึงเขียนรูปภาพสตรี หรือรูปภาพบุรุษ ให้ได้สัดส่วนครบถ้วน ลงบนแผ่นกระดานที่ขัดดีแล้ว ฝาผนังหรือแผ่นผ้า อุปมาณีฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในกวลิงการาหาร วิญญาณจะตั้งอยู่งอกงามในกวลิงการาหารนั้น ที่ใด มีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใดมีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมมีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใดมีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในมโนสัญเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา มีอยู่ในวิญญาณนาหาร วิญญาณจะตั้งอยู่งอกงาม ในวิญญาณอาหารนั้น ที่ใด มีวิญญาณตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมมีนามรูปหยั่งลง ที่ใดมีนามรูปหยั่งลง ที่นั้นย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมมีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้น มีความโศก มีความกระวนกระวาย และมีความคับแค้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในกวลิงการาหาร วิญญาณจะไม่ตั้งอยู่งอกงามในกวลิงการาหารนั้น ที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้น ย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใด ไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้น ย่อมไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใดไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น ไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในมโนสัญเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในวิญญาณาหาร วิญญาณจะไม่ตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณาหารนั้น ที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใด ไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใด ไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่า ที่นั้น ไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น เปรียบเหมือนเรือนยอด หรือศาลาเรือนยอด มีหน้าต่างด้านทิศเหนือ ทิศใต้ หรือทิศตะวันออก พอดวงอาทิตย์ขึ้น แสงสว่างที่เข้าทางหน้าต่าง จะพึงส่องไปที่ไหน ส่องไปที่ฝาด้านทิศตะวันตก พระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีฝาด้านทิศตะวันตกเล่า แสงสว่างนั้น จะพึงส่องไปที่ไหน ที่แผ่นดิน พระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีแผ่นดินเล่า แสงสว่างนั้น จะพึงส่องไปที่ไหน ที่น้ำ พระพุทธเจ้าข้า ถ้าไม่มีน้ำเล่า แสงสว่างจะพึงส่องไปที่ไหน ไม่มีที่ส่อง พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย อุปมานีฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในกวลิงการาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในผัสสาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในมโนสัญเจตนาหาร ถ้าราคะ นันทิ ตัณหา ไม่มีในวิญญาณาหาร วิญญาณจะไม่ตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณาหารนั้น ที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ที่นั้นย่อมไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่ใดไม่มีนามรูปหยั่งลง ที่นั้นย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่ใดไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ที่นั้นย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่ใดไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ที่นั้นย่อมไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป ที่ใดไม่มีชาติ ชราและมรณะต่อไป เรากล่าวว่าที่นั้นไม่มีความโศก ไม่มีความกระวนกระวาย และไม่มีความคับแค้น